อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กันใน mod ที่มีชื่อว่า Cobblemon อีกแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้จะมาทำการเล่นเกมนี้กันต่อแล้วกันจากเอ่อคลิปที่แล้วก็มีแบบยอดวิวอยู่เยอะเหมือนกันนะตั้งพันกว่าแล้วยอดวิวก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยแล้วกันเลยนะเดี๋ยวขอทำการเก็บของก่อนแล้วกัน ก็ช่วงนี้คือติดเกม Roblox ใน map Creature of Sonaria อยู่ก็แบบฟาร์มของแบบมันเลยฮะก็แบบ <laughs> ไม่ได้ลงคลิปเกม Minecraft นี่เลยฮะก็คลิปนี้คือมาลงแล้วกันนะอ่าก็คุณเคนแบบอยากดูไงเออก็เลยลงให้คุณเคนดูแล้วกันนะจัดไป แล้วก็เออผมมีโปเกมอนตัวใหม่ก็คือได้ตัวงูมาฮะไอตัวงูตัวนี้มาเดี๋ยวขอทำการอ่า summon ก่อนแล้วกันตัวนี้ไง อ่านี่ฮะก็เป็นงูตัวนี้เลย แบบตรงแม่เบี้ยเป็นรูปหัวใจนะ <laughs> โคตรสวยเลยฮะเออจัดว่าน่ารักดีฮะเจ้างูตัวนี้แต่ผมจะทำการเอ่อฟาร์มเวลให้กับงูด้วยนะในคลิปนี้แล้วก็ไปหาพวกทรัพยากรพวกแร่เหล็กประมาณนี้แล้วกันกับแร่ถ่านนี่ถ่านหินแล้วก็นี่ด้วยฮะไอ้ ทองแดงอ่า ทำการต่อสู้กับไอ้นี่ก่อนแล้วกัน จัดไปเลยตีมัน โอ้โหทีเดียวนิ่งเลย แต่มันเวลน้อยไงสิบสองแล้วเวลตั้งยี่สิบสี่อ่ะเวลแบบเยอะแบบเท่ากับตีแรงนะฮะ โอ้ยนี่ไง ขุดมาเลยขุดมาเลยต้องการนะต้องการเยอะๆเลย ตรงนี้มีเหล็กโอเคขุดมาก่อนฮะเหล็กนี่จำเป็นนะเอาไว้ทำเป็นชุดเกราะแล้วก็ทำเป็นโล่เอาไว้กัน creeper กับซอมบี้แล้วก็ skeleton โอเคขุดมาเลยอันนี้ต้องการ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราขุดนี่มันจะ น้ำมันจะพัดไปดิ ผมว่าต้องนี่ว่ะปิดก่อน ต้องเอาบล็อกปิดก่อนฮะเอา cobblestone แล้วกันปิดไป ปิดตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวเลื่อนเมาส์เมาส์นี่เลื่อนยากมาก เฮ้ยอย่าไหลมาตรงนี้นั่นแหละปิดไปเลยฮะ แล้วก็ขุดแบบยาวๆเลยเนี่ยเหล็กเยอะ ตรงนี้คือเหล็กโคตรเยอะเลย จัดว่าเยี่ยมอะเยี่ยม อันนี้ อันนี้ก็จำเป็นนะไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เขาเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ลืมเขาเรียกว่าอ่าทองแดงป่ะเออเป็น copper โอเคขุดมาให้หมดเลยฮะ จำเป็นโอเคเก็บเอาไว้ทำเป็นโปเกบอลได้ไงเอาไว้จับตัวอื่นๆ เหมือนว่าตอนนี้คือมันจะกลางคืนอยู่อะเดี๋ยวซอมบี้เกิดแต่ต้องทำการ craft เป็นนี่ก่อน ไฟก่อนฮะ อ่ะครับเป็น pickaxe ด้วย pickaxe เหล็กนะฮะ แล้วก็เออผมว่าทำการทิ้งเป็นดาบแล้วกันทิ้งดาบไปแล้วก็ทิ้งเป็นเออขวานด้วยอะเดี๋ยวจะ craft ใหม่ craft เป็นของเหล็กไปเลยเออ โอเคฮะจัดไปเดี๋ยวอ่าต้องมา craft ตรงนี้ดิผมกดตรงเตาทำไมเนี่ย อ่า craft เป็นขวานก่อนแล้วกัน แล้วก็ดาบดาบหาดาบก่อน ดาบอยู่ไหน อยู่นี่ไงโอเคเอามาฮะ แล้วก็ทำการจัดเรียงให้มันแบบจับง่ายๆหน่อยแล้วกันประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีโล่ไงเออต้องการโล่ด้วยเอาโล่มาเรียบร้อย แล้วก็ทำการใส่ไปเลย กันพวก skeleton <laughs> มันยิงแม่นนะแล้วก็ damage skeleton คือมันแรงอ่ะไอ้ damage projectile มันโคตรแรงเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เราทำการขุด อันนี้ละกันนะผมว่าเอาแบบเอาไปแบบกับเราด้วยไอ้พวกเตาพวกเนี้ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวขุดมาเลย เออแล้วก็เอาโต๊ะ craft มาด้วยละกันผมขี้เกียจ craft นะโอเคเก็บมา แล้วก็ทำการสำรวจต่อแล้วกันเผื่อเจอโปเกมอนดีๆฮะ ตรงนี้จะมีเหล็กปะเนี่ยอยากได้เหล็กแล้วก็เออมันอาจจะเจอ diamond ก็ได้นะถ้าต้องแบบขุดไปลึกๆอ่ะ เออตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าผมแบบตกหล่นโอเคมีฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อมันเป็น flint flint นี่ยังไม่ค่อยจำเป็นนะ ตอนช่วงนี้ โหด้านล่างนี่มืดเลยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เออมันคือตัวอะไรไม่รู้ฮะโหดูหน้า <laughs> หน้าแบบโกรธมาจากไหนเนี่ยโกรธใครมาเนี่ยเพื่อน โอเคเดี๋ยวทำการหาพวกเหล็กเพิ่มเติมตรงนี้มีไหมไม่มีมีแต่ถ่านหินแล้วป่ะเนี่ยแถวนี้ แต่ปักไฟไว้กันเดี๋ยวซอมบี้เกิดเฮ้ยนั่นไงเกิดมาแล้ว skeleton ตรงนี้ มาสินายนี่ตีเลยมาเข้ามาเลยบล็อกไว้ก็ตี บล็อกไว้ยิงมาเลยนั่นแหละโดดตีติด creep ตายเลย เดี๋ยวทำการต้องรีบขุดแล้วเดี๋ยว creeper มาแม่งเสี่ยว creeper มาด้านหลังมากเลยว่ะตอนนี้ creeper แบบมันชอบมาแบบเงียบๆนะ ต้องรีบขุดแล้วฮะต้องฟังเสียงด้วย โอเคขุดขุดขุด เออมีเหล็กประมาณนี้เหรอเนี่ยเหล็กน้อยมาก แต่ว่าพวกถ่านหินนี่แบบเยอะนะเยอะอยู่ฮะถ่านหินนี่แบบโคตรเยอะเลย เอาไว้ทำเป็นทอสได้นะ ต้องรีบขุดมาแต่ก็ปักไฟตรงนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวซอมบี้เกิดข้างๆ โอเคขุดแล้วเร็วๆโอเคหมดแล้วฮะประมาณนี้แหละ ไปเป็นถ้ำที่ใหญ่เหมือนกันนะเฮ้ยอ๋อมันเป็นทางออกนี่มาตรงนี้ มีทางออกด้วยเฮ้ยตัวอะไรเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไร น่าจะเป็นโปเกมอนตัวหินหรือเปล่าโอเคใช่ฮะเฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้อะแปลกๆเวลสิบปะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันมันมันกิ้งได้ด้วยเฮ้ยมันกิ้งได้ด้วยว่ะโคตรเท่เวลสิบเอ็ด แต่มันแบบอืมแต่แบบหน้าตามาดูแบบไม่ค่อยน่าเลี้ยงเลยเมื่อกี้เหมือนเห็น creeper นั่นไง creeper นี่ว่ะ หวัดดีเพื่อน creeper มาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยนี่ตีแล้วก็บล็อกระเบิดอืม ตัวด้านหลังเอาหายไปแล้วเฮ้ยมีเหล็กนี่ว่ะตรงนี้อุ้ยเช้าแล้ว ได้อยู่ เดี๋ยวทำการรีบขุดเหล็กก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยว creeper มาอีก โอเคมีเยอะหรือเปล่าเนี่ยเหล็กเหล็กเยอะอยู่อ่าแล้วก็ตามกันไป <laughs> เฮ้ยมันแบบมันกิ้งได้แบบโคตรเท่อะ นั่นมันตัวอะไรวะไอ้ตัวนึงเนี่ยโอเคปักไฟก่อน เลเวลสิบเอ็ดนี่เราเอางูสู้ดีปะแบบเอางูเก็บเวลอะ เออโอเคเดี๋ยวตัวนี้เลเวลสิบแปดเลเวลสิบแปดนี่น่าจะไหวอยู่มั้งงูอะ โอเคเอาเลย จัดการมันได้ปะ โอ้ยมันตีแรงอยู่นะ เฮ้ยเราเราโอ้โหเราตี <laughs> เราตีทีเดียวสุดยอดไปเลยได้เป็นเราโคตรแรงโอเคได้เป็น อี เอ็กซ์ พี มาอีกสองร้อยป่ะสองร้อยแปดสิบสามนะฮะได้อยู่ เฮ้ยมัน drop เป็นขนมปังเหรอ เออของเต็มอ่ะขนมปังอยากจะเก็บอ่ะ เอาอะไรทิ้งดีฮะอ่าเอาไม้ทิ้งได้ไหมเอาไม้ทิ้งแล้วกัน เอา advancement โอเคฮะแล้วไอ้ตัวนี้อ่ะตัวนี้เวลสิบเอ็ดนี่ได้อยู่นะแต่ผมขอทำการสำรวจเพิ่มเติมต่อแล้วกันตรงนี้ว่าเป็นถ้ำแบบที่ใหญ่อ่ะ ใหญ่โตมากอ่ะ seed นี้สุดยอดไปเลย อ่าเดี๋ยวอ่าเตรียมเป็นไฟมาก่อนไฟมันหมดนะ เอานี่มาทำการ craft มาเป็น torch เลยจัดไปได้มาหกสิบอันเหรอโอเคก็ได้อยู่อะ มาซื้อปักไฟตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว creeper มันเกิดกลัว creeper สุดแล้วนะ creeper มันแบบมันเงียบมากอะ โอเคปักไฟไว้อันนี้ก็ถ่านหินนี่ขุดมาเลย ขุดไปขุดไป โอเคเก็บมาด้วยฮะ ด้านหน้าเหมือนจะมีโปเกมอนเกิดมาแล้วเหรอ ไอ้นี่มันตัวหนูเหรอแล้วก็ค้างคาวนี่เวลแปดอะเวลมันน้อยเกินอะไอ้นี่เวลสิบเอ็ด เพราะว่าเอาเก็บเวลแล้วกันนะเอางูเก็บเวล เฮ้ยเอาผมไปกดโดนผึ้งเหรอ เอาโอเคผึ้งไหวปะ ผึ้งเวลสิบสองก็ไหวอยู่แล้วแหละเราเวลเยอะกว่ามัน นี่ไงเฮ้ยโอ้มันเกือบตายห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เฮ้ยมันฮิวเลือดนี่หว่าเรียบร้อยตาย ไปกดผิดไปกดเป็นผึ้งมาฮะ โอเคเก็บไปก่อนแล้วกันผึ้ง เดี๋ยวต้องเลื่อนอ่ะต้องกดปุ่มเลื่อนไง ด้านล่างนี้อย่าเพิ่งมีตัวอะไรมานะ แต่ต้องเลื่อนก่อนเลื่อนไปที่งูก่อนโอ้โหเลื่อนแบบ ยังไงวะเนี่ยโอเคตรงนี้อ่า ผมก็แบบไม่ค่อยจะเล่นนานนะ Minecraft อาจจะแบบควบคุมเออหน่อยก็ขอโทษกันด้วยแล้วกันนะ โอเคจัดการเรียบร้อยทีเดียวเท่านั้นนะงู damage แรงเวลมันเยอะไงก็เลยแบบ damage แรง โอเคเก็บมาก่อนแล้วกันอ่า ไป เฮ้ยนี่มันงูจิ๋ว งูเล็กเฮ้ยผมมีไอ้ตัวนี้ตัวนี้คือเวลสิบสองอะ ผมว่าทำการเก็บแล้วกันเก็บเวลแล้วกันจัดการมาเลย งู versus งูอ่ะอืมตาย <laughs> ทีเดียวเท่านั้น โอเคเก็บมา ไปไปหาเหล็กต่อหาพวกเหล็กต่อฮะตอนนี้ โอเคทองโอ้ทองเยอะว่ะตรงนี้สุดยอดไปเลย อืมขุดมาขุดมาขุดมา อืมเรียบร้อยต้องรีบขุดนะเดี๋ยว creeper มาอีก เฮ้ยแม่งมาละ แต่ก่อนตีก่อนอุ้ยระเบิดแน่ๆอืมโหแม่งอันนี้พังเลย <laughs> ทอสผมนี่ระเบิดเลยเฮ้ย skeleton นี่บล็อกได้บล็อกได้มาเลยนาย ขับเลยเอายิงวืดแล้วเปล่าเมื่อกี้นี้นายยิงวืดนี่บล็อกตี โอ้ยมาสองตัวเลย โว้ เฮ้ยยิงใส่เพื่อนเลย ยิงใส่เพื่อนนายเลยเพื่อนยิงเลยยิงยิงมายิงมายิงมา อ่ายิงโดนแล้วยิงโดนเพื่อนตัวเองแล้วฮะตอนนี้ เฮ้ยทำไมไม่ยิงกันเองอ่ะ เฮ้ยปกติมันต้องยิงกันเองนะ ทำไมถึงไม่ยิงกันเองอ่ะ ยิงมาเลยทนายยิงมายิงมา ยิงโดนกันเลยอุ้ยมันยิงไม่โดนกันนะ ต้องแบบบล็อกดีๆเอออ่าเรียบร้อยเรียบร้อยงานนี้อืม thank you เพื่อนอุ้ยยิงแรงมาก เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นนี่มัน drop เป็นลูกธนูด้วยว่ะ โอเคเดี๋ยวทำการจับอันนี้ดีกว่าไหมมันเวลยี่สิบสามมาแล้วมันตัวใหญ่มากเลยอะ ทำไมตัวใหญ่วะเนี่ยตัวนี้ ไอ้ค้างคาวเนี่ย จับเลยแล้วกันนะจับได้ปะ ลองจับดูฮะ มันมีแบบตัวเล็กตัวใหญ่อะเอ้ยจับไม่ได้อุ้ยจับยากกว่า แล้วตัวหนูที่เต็มเลยในถ้ำ ได้ไหมเอ่ยตัวนี้ได้หรือเปล่า ได้เถอะนะ ได้ไหม ไม่ได้อืมอีกแล้วกันนะเรามีอยู่เยอะหรือเปล่าเนี่ย โปเกบอลเนี่ย ได้ปะไม่ได้วะสุดท้ายแล้ว จับได้ไหมจับได้ไหมเรามีอีกนะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้สีเหลืองไม่ได้อะ เอาใหม่อีกสิเผื่อได้อีก โอเคเนี่ยมันเป็นตัวเล็กอยู่ฮะหนึ่งตัว โอ้ไม่ได้แบบเวลยี่สิบสามนี่คือมันจับยากอยู่เหมือนกันนะเวลแบบเกินยี่สิบอะ จับยากมาก ได้ไหมได้ไหม เอ้ยได้เรียบร้อยผมได้เป็น advancement อะไรไม่รู้อะ full horse แต่มันคืออะไรมันขี่ได้เหรอเฮ้ยมันขี่ได้หรือเปล่าเนี่ยมันเกี่ยวว่า full horse คืออะไร สรุปเลยมันขี่ไปได้นะเมื่อกี้นี้ผมก็ไปทำการ warp กลับมาที่บ้านแล้วกันเพราะว่าเรามีแบบ item อยู่เยอะแล้วมีพวกแร่เยอะแล้วฮะในตัวเนี่ย ต้องเก็บบ้างฮะ ลองเก็บเวลแล้วกันนะค้างคาวจัดไป ทำการโจมตีเลยนี่เอาไป อุ้ยเกือบตาย ใช้ได้อยู่ฮะ damage แรงอยู่อันนี้ไป เรียบร้อยตาย โอเคเวลมาได้อีกสามร้อยกว่าๆเวลได้เยอะเนี่ย แต้มเนี่ยแต้มเวลนะแต่ว่าเวลยังไม่ขึ้นเลย ต้องรอเวลขึ้นอีกนานเลยฮะ เดี๋ยวหาตัวเพิ่มเติมต่อแล้วกันนะหาตัวตีเก็บเวลนี่เอาตัวนี้แล้วกันเวลยี่สิบสองวะ ไหวปะเนี่ยเวลยี่สิบสอง มันอาจจะตีแรงอยู่เหมือนกันนะเวลยี่สิบสองเนี่ย ต้องลองดูอะ แต่แป๊บหนึ่งต้องอ่าทำการเก็บมาก่อน ต้องกดที่ตัวเนี่ย เฮ้ยโอ้โหที่ก็วิ่งยังเลยแป๊บหนึ่งนะเอ้ยมันกดไม่โดนโอเคโดนละเออแต่แป๊บแป๊บแป๊บต้องเข้าไปใกล้อ่า แล้วก็ทำการโจมตีเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไหวอยู่หรือเปล่า เฮ้ยไหวไหวไหว ค้างคาวเราไหวอยู่ฮะตายเรียบร้อยได้เป็น เอ็กซ์ พี อีกแล้วอีกโอ้ยห้าร้อยเลย ได้เยอะมากแต่ก็เวลยังไม่ขึ้นยังยี่สิบสามอยู่เหมือนเดิม โอ้เวลขึ้นยากอะ ขึ้นยากมาก เดี๋ยวหาตัวเพิ่มเติมแล้วกันไอ้ไก่ที่ได้ได้ปะเนี่ย <laughs> คือไก่ปะเนี่ยไก่สองหัวนะฮะเออ แต่ว่าเวลคือแบบยี่สิบสี่อะไหวปะเนี่ย ตัวเรา อ่าต้องลองดูปะ อืมมันจะเสี่ยงตายปะเนี่ย <laughs> ลองดูดีกว่างูไปเลยจัดการมัน จัดการมันเลยโอ้โหแม่งไม่เข้าเลย แย่ละแย่ละอุ้ยอันนี้เข้าอยู่ ไอ้ท่านี้คือเข้าอยู่ฮะอันแรกเนี่ยอุ้ยได้อยู่โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอุ้ยอีกห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เวลยี่สิบสี่ปะเนี่ยตัวนี้แล้ว เฮ้ยอ๋อมัน drop เป็น <laughs> เนื้อไก่ มันคือไก่จริงด้วยแล้วก็งูตัวนี้เวลสิบเก้านี่เอาค้างคาวต่อสู้แล้วกัน จัดไปฮะ ใช้ได้อยู่ damage เรา ตายเรียบร้อย ได้แต้มอีกสามร้อยหกสิบสามโอเคได้อยู่ฮะเก็บมาก่อน เฮ้ยนี่เป็นตัวอะไรเฮ้ยเป็นตัวอะไรตัวเล็กมาก โอ้โหแต่เวลมันคือแบบยี่สิบเก้าอะ เลเวลยี่สิบเก้านะไหวปะเนี่ยผมว่าตายแน่นอนเลยเกิดไปสู้กับมัน <laughs> แล้วเนี่ยไอ้นี่เวลยี่สิบสองมันคือตัวอะไรอะ มันอะไรสักอย่างหนึ่งอะโอเคลองต่อสู้สิไหวปะ โอ้โหแม่งไม่เข้าเลยว่ะ damage เบามากอันนี้อะ อันนี้โอ้โหไม่เข้าฮะโคตรอึดเลยว่ะมันเป็นสายถึกปะเนี่ย เอ่ออันนี้ โอ้โหแทบไม่เข้าฮะ damage โอ้โห damage มันแรงมาก damage มันโคตรแรงอะโอ้นิดเดียวเองโอ้โหตายว่ะไม่ไหวว่ะอีกแค่นิดเดียวฮะหน่อยเดียว เลือดเราไม่พอด้วยแหละเอางูซิงูไหวปะ ลองดูฮะว่างูไหวหรือเปล่า เฮ้ยงูโอ้โหงูไม่น่าไม่น่าไหว <laughs> เฮ้ยไหวอยู่โอเคได้โอ้โหแต่เกือบตายเหมือนกันนะงูเรา เพราะเลือดเราไม่พอไงเราต้องแบบรออีกเฮ้ยเวลยี่ห้าแล้วงูของเรา แต่ว่าเยี่ยมแล้วนี่เวลยี่ห้าแล้ว อ่า <laughs> เยี่ยมไปเลยโอเคเก็บมาแบบพักฟื้นก่อนรอให้ค้างคาวแบบนี่ฮะเลือดเต็มก่อนนะ แล้วก็ไอเนี่ยไอนี่มันแบบ เวลยี่สิบหกโหเวลเยอะว่ะ <laughs> ไม่ไหวฮะตายแน่ๆถ้าเกิดเอาตัวอื่นไปสู้ โอเคฮะก็เอาเป็นว่าทางงานสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้ากันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบายแล้วตัวนี้มา <laughs> จะออกกล้องเหรอนายฮะ